หมักด้วยนะ แกกินขวดแรกเนี่ยหนูเอาไปถวาย แล้วแกบอกว่าเผื่อไปอีกวันพระหนึ่งแกก็โยนตังค์ให้เลย เอามาเลยไอ้ขวดใหญ่อะไม่ต้องมาคุยให้ฟัง เพราะว่าแกกินขวดเล็กไปอะแล้วแกแบบ
รู้สึกดีขึ้น
แกฉี่ใสหนึ่งแล้วแกไม่ปวดหลังแล้วแกไม่ไอ เพราะว่าแกไอตลอดเลยนะหนูก็บอกว่าให้เวลาอาจารย์ฉัยให้
อืม มันใช้เวลานานไหม
ต้องใช้เวลาถ้าว่าปวดหัวเขาเนี่ยต้องใช้เวลาถึงสามเดือน
แต่หนูอยากให้
ถ้าว่าปวดนะ อ่า
อ่าป้าพรอ่ะ
แต่แต่ถ้ากินอ่ะ
พี่พรเนี่ย
ภายในอาทิตย์นี่คือเราจะรู้ไงรู้สึกว่าเส้นนี่มันหย่อน
ใช่
พอเส้นเรามันหย่อนมันก็จะดีขึ้นใช่ไหม
อืม จะดีขึ้น
เออไอไอไอ
เออแต่ดีขึ้นแต่พี่ถ้าเวลาพี่กินนะพี่พี่ต้องแกล้งดูนะเวลาฉี่
ไอไอเรื่องไอเรื่องเข่าเนี่ยเพราะมันเป็นที่ไอตรงนี้ด้วยนายมด เป็นไอตรงไตเนี้ยนะ
กิน
ใช่
มันตึงอ่ะ
กินแรกแรกคือมันจะฉี่ออกมาคุณเลย
อืม
ถ้าฉี่เราใส่เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ อาการเราจะดีขึ้นเออ
ใช่
เอา
มันจะฉี่ออกนี่คุณเลยสามวันเนี่ยมันเหม็นเหม็น
โอ้เป็นสองเป็น สองสามเดือนเลยถึงจะรู้
มันจะมันจะล้าง มันจะล้างออกมาภายในสามวันเนี่ย
พี่พี่พรเป็นมากี่ปีปีแล้วสามเดือน
อืม
เอ้ยกี่ปี แล้วพี่สองสามวันพี่ใจหาย
หลายหลายหลายปีนะ
ก็ถึงว่าในนี้เขาขอเวลาแค่สามเดือน
อืม
ต้องขอเวลาสามเดือนแต่ถ้า
เออ
แต่ระหว่างสามเดือนนี่คือมันดีขึ้นเรื่อยๆเออ
กินแล้วนะ ดีขึ้นเรื่อยๆอาการนี่จะแต่ภายในที่ว่า
แต่คือสามเดือนนี่ก็คือไม่ปวดอะไร
แต่ถ้า
คือหนูหนูยังเนี่ย
แล้ว
เออ
ยังไม่อยากให้พาไง
พี่พี่กินครั้ง
อืม
กิน
แล้วหมอ
แรกนะ
ก่อน
หมอนัดพรุ่งนี้
ถามว่า
กินก่อน
พี่ต้องใช้ความอดทน รู้สึกว่ากินแล้วมันจะรู้สึกปวด
ปวด
แต่เราปวดเราไม่เป็นไรเรากินพาราช่วยได้เรากินยาแก้ปวด
อ๋อ อ๋อกินแล้วมันปวด
ใช่
เออเรากินอ่ะ
ปวดประมาณสามสี่วัน
อ่า ปวดอยู่ประมาณ
เลอ
อาจ
สามสี่วัน
อาจจะปวดหรือไม่ปวดก็ได้นะเออ
แต่ถ้าพี่กินแล้วพี่กินเฉย พี่ต้องแกล้งดูด้วยนะ
อืม
พี่กินอ่ะ พี่ต้องแกล้งดูว่า เวลากินก็ไปปุ๊บมันเฉยเจ็ดวันสิบวันพี่ยังไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ยังคืออันนี้หายยาก แต่ถ้าว่าพี่กินแล้วปวดเร็วอันเนี้ยปวดเร็วเนี่ยคือจะหายเร็ว
ปวด
มันจะหายเร็วมันจะ
อืมมันปวดปวดมากใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่อะไร
ปวด
คือปกติเราไม่กินมันก็ปวดอยู่แล้วแต่นี้ถ้าเรากินไปมันปวดมากกว่าเก่า
อ่าปวดแต่ว่า พี่มียาเออมียาแก้ปวดนะเออแล้วพี่ก็กินกินได้เพราะว่ากินยาแก้ปวดเนี่ยพี่ก็กินยา
ปวด เขาเรียกปวดพอทนได้ปวดพอทนได้
เนี่ยพี่พรมาเจอยาตัวเนี้ยดีแล้ว
แก้ปวดได้ อืม
ยัง
จริงเนี่ยบุญยังหายบุญยังไม่ต้องผ่า
บอกหมอเลย
งดอะไรบอก
บอกหมอเลยบอกไม่พา
อืม
ไปชูงดอะไรบอก
จริง
อ่าแต่พี่ต้องงดนะอ่า สารเอ่อน้ำน้ำส้มสายชู แล้วก็มะเขือเนี่ย ถ้าเรื่องปวดหัวเขาเนี่ยนะมะเขือนี่สุดยอดเลย
ของหมักดอง
โอ้โห
หัวเท้า
โอ้
เขาห้ามของที่จ้ะ
หัวไชโป๊
โอ้มะมะเขือนี่สุด
แสดงว่ากิน
ไม่
ยอดเลย
มะเขือบ่อย
ไม่กิน
อ๋อ
อืมมะ
อ๋อไม่กินมะเขือ
ไม่กินมะเขือไม่ต้องห้าม
เออมะ มะเขือนี่สุดยอดเลยนะแล้วก็
ผักไม่กินเลย
กิน
น้ำส้มสายชูนี่มันจะล้างยาหมดเลย
น้ำส้มสายชูก็กินกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืมเออเออเออนะ
อ่า
ก็ใส่น้ำส้ม
แต่
งด
สายชู
ว่า
งดไปก่อน หัวไชเท้า หัวไชโป๊
หัวไชเท้า หัวไชเท้าอย่าง
จะไปล้างยา
ล้างยาตัวนี้มันจะล้างหมดเลย
หัวไชเท้าน้ำส้มสายชูมะเขือไม่ต้องคุย
จ้ะ เออนั่นเออมะเขือ
ของหมักดองครับพี่
โอ้ยถ้ามะเขือกินแล้วยิ่งปวดเลยถ้ายิ่งกินมะเขือแล้วยิ่งปวดเลย
ไม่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 
ถ้าปวดหัวเขาเนี่ยกินมะเขือ
เจะชูแต่หนูอยากให้
ผักชะอม
บีบมะนาวก่อนเวลากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
พี่พรเขากินขวดกลางว่าเขาจะได้รู้เพราะขวดเล็กเนี่ยยังไม่รู้อ่ะ
อืม
ถ้าขวดกลางอ่ะเออ
ถ้าขวดล้างขวดเดียวก็รู้ละ
เออ
จะรู้ละแล้วเวลาฉี่เนี่ย พี่แกล้งดูได้เลย เวลาฉี่เนี่ยฉี่นะนี่ฉี่ตอนนี้นะแล้วพี่กินยาสามวันนะพี่แบบไปลองใส่แก้วได้เลย แก้วใสๆแล้วใส่ได้เลยว่าฉี่มันจะเหมือนไหมมันจะขุ่นเหมือนที่บอกมันขับออกมา
อืม
มันขับแล้ว.